ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำวันอาทิตย์วันที่ 28
เดือนที่ห้า
ในหัวข้อเรื่อง จงยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สดุดีบทที่ 40 ข้อที่ 7 แล้วข้าพระองค์ทูลว่า นี่แน่ ข้าพระองค์มาแล้ว ในหนังสือม้วนก็มีเขียนเรื่องข้าพระองค์ สดุดีบทที่ 40 ข้อที่ 7 พี่น้องขาพระเจ้ารักคุณมากกว่าที่คุณรักตัวเอง พระองค์รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณ และต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณเสมอ ดังนั้นคุณสามารถวางชีวิตของคุณไว้กับพระองค์ได้ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 1 ข้อที่ 19 พระองค์ตรัสว่าถ้าพวกเจ้าเต็มใจและเชื่อฟัง เจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน ฉบับ The Living Bible แปลได้อย่างน่าสนใจว่า ถ้าพวกเจ้าเพียงแต่ยอมให้เราช่วย ถ้าเจ้าเพียงแต่เชื่อฟัง เราจะทำให้เจ้าร่ำรวย ขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นลูกที่เชื่อฟังของพระองค์ ดังนั้นคุณจึงสามารถไว้วางใจได้ว่า พระองค์จะทำให้คุณร่ำรวย และทำให้ชีวิตของคุณเปี่ยมไปด้วยพระสิริ ความรับผิดชอบของคุณคือการยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระองค์ โดยการดำเนินชีวิตตามพระคำของพระองค์ คนที่ไม่รู้พระคำของพระเจ้าและความรักของพระองค์ ต่างหากที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนและพยายามแย่งชิงพวงมาลัยแห่งชีวิตของตนจากเงื้อมือของพระองค์ พวกเขาไม่ได้ยอมจำนนต่อพระคำของพระองค์ ต่อน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์อย่างสิ้นเชิง เมื่อคุณรู้จักพระองค์ คุณก็พักผ่อน คุณค้นพบว่าพระองค์ปรารถนาให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าที่คุณสามารถทำได้ การค้นพบนั้นเปลี่ยนชีวิตฉันเมื่อหลายปีก่อน มันทำให้ฉันยอมจำนนต่อการเลือกของพระองค์ และปฏิบัติตามพระคำของพระองค์อย่างสุดใจ จงยอมรับความรักของพระองค์ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 13 ฉบับ MMPC กล่าวว่า พระองค์ได้ทรงย้ายเราเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์ จงมีความมั่นใจในความรักของพระองค์ จงกล้าที่จะเชื่อพระองค์อย่างยอมจำนนต่อลิขิตชีวิตที่พระองค์ทรงเลือกไว้สำหรับคุณ มันเป็นลิขิตชีวิตที่ไม่เหมือนใคร และในพระคำของพระองค์ พระองค์ได้ทรงวางพิมพ์เขียวสำหรับชีวิตของคุณว่า คุณควรดำเนินชีวิตอย่างไร จงปฏิบัติตามพระคำของพระองค์ เพราะว่านั่นคือการยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระองค์ พระคำของพระองค์คือน้ำพระทัยที่สำแดงออกของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่พระวิญญาณทรงเสริมกำลังข้าพระองค์ ให้ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์เสมอ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ยอมจำนนต่อแผนการและจุดประสงค์ของพระองค์ สำหรับชีวิตของข้าพระองค์อย่างเต็มที่ ชีวิตของข้าพระองค์คือการแสดงออกถึงน้ำพระทัยของพระองค์ในแต่ละวัน และข้าพระองค์ทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำหรับข้าพระองค์สำเร็จ ด้วยพระสิริและความชื่นชมยินดี ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโต